หน้าแก้มแบนมีร่องแก้มงบน้อยเติมอะไรก่อนคะ ถ้าถามว่าเติมฟิลเลอร์ใช่ไหม ถ้ากรณีเนี้ยการเติมบริเวณหน้าแก้มก็จะช่วยให้ร่องแก้มดีขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าเวลาอายุมากขึ้นอ่ะ ส่วนมาก fat บริเวณเนี้ยค่ะ มันจะ loss ไป ทำให้มันตกลงแบบนี้ เวลาใบหน้าที่มันหย่อนอ่ะ มันจะไม่ได้หย่อนจากบนลงล่างนะ มันจะหย่อนแบบเฉียงๆแบบเนี้ย สังเกตดูจะมีแบบร่องแก้ม ร่องน้ำหมากเวลาอายุมากขึ้น เพราะว่ามันตกลงตามแนวนี้ แนวเฉียงเฉียง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเติมหน้าแก้มก่อนใช่ปะ volume ตรงนี้มากขึ้น มันก็จะยกผิวตรงเนี้ย ฟึบ ขึ้นไปได้ เออ ถ้าให้เลือกนะ ก็เติมหน้าแก้มก่อนก็จะคุ้มกว่าค่ะ แต่ถ้าเติมหน้าแก้มไปแล้ว แล้วเฮ้ยร่องแก้มก็ดีขึ้นนะ แต่ว่ามันยังมีเส้นอยู่ อันนี้ก็อาจจะต้องเติมบริเวณร่องแก้มเพิ่มนะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ volume มันจะ loss ไปค่ะ จะเห็นเป็นแบบเงาเงาสามเหลี่ยมตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เติมกันบ่อยเนาะ